ธันวาคม สิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ ปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งให้ราคา Bitcoin ทะลุระดับ All-Time-High ใหม่อีกครั้งในระยะเวลาสั้นๆ การพุ่งขึ้นอย่างน่าทึ่งนี้เกิดจากปัจจัยหลายประการรวมถึงการคาดการณ์ว่าประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่โดนัลด์ทรัมป์อาจจะสร้างคลังสำรองบิตคอยน์และบริษัทขนาดใหญ่เช่น Riot Platforms และ MicroStrategy ซื้อ บี ที ซี จำนวนมากปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่สนับสนุนการพุ่งขึ้นนี้คือการคาดการณ์เกี่ยวกับการลดอัตราดอกเบี้ยโดยธนาคารกลางสหรัฐ เฟดผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดเชื่อว่าการลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งคาดว่าจะประกาศในเร็วๆนี้จะเอื้อต่อบิตคอยน์โดยทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าเพิ่มสภาพคล่องและทำให้การลงทุนแบบดั้งเดิมน่าสนใจน้อยลงนอกจากปัจจัยกระตุ้นเหล่านี้แล้วนักวิเคราะห์ยังชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับท่าทีของรัฐบาลสหรัฐต่อสกุลเงินดิจิทัลด้วยบิตคอยน์ อี ที เอฟ ที่ดึงดูดการลงทุนสถาบันจำนวนมากการพุ่งขึ้นนี้ส่วนใหญ่ขับเคลื่อนโดยเงินทุนจากการเงินแบบดั้งเดิม TradFi ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากรอบคริปโตก่อนหน้านี้ที่พึ่งพานักเทรดราย ย่อยมากขึ้น ออกัสตินแฟนจากโซเฟอร์เสนอว่าเงินทุนสถาบันที่ไหลเข้ามานี้มีแนวโน้มที่จะเร่งโมเมนตัมขาขึ้นของบิตคอยน์เขายังตั้งข้อสังเกตว่า action ราคาของบิตคอยน์แสดงสัญญาณของแนวโน้มที่ยั่งยืนโดยคริปโตเคอเรนซีนี้ก่อตัวเป็นจุดต่ำสุดที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณบวกสำหรับการเติบโตระยะยาวเจฟเมซีโอของตลาดซื้อขายคริปโต บี ที ซี สนับสนุนแนวโน้มขาขึ้นนี้โดยระบุว่าศักยภาพการเติบโตของบิตคอยน์ยังคงมีความสำคัญไม่คาดการณ์ว่าบิตคอยน์อาจแตะระดับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอ้างถึงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นว่าเดือนธันวาคมมักจะนำมาซึ่งผลกำไรที่สำคัญสำหรับคริปโตเคอเรนซีนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บิตคอยน์ปิดเดือนธันวาคมในแดนบวกถึง หก ครั้งด้วยการเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เขาโต้แย้งว่าความคิดของสถาบันสำนักงานครอบครัวและบุคคลที่มีมูลค่าสุทธิสูงในการจัดสรรเพียงเล็กน้อยของพอร์ตการลงทุนของพวกเขาให้กับบิตคอยน์จะน่าจะกระตุ้นความต้องการอีกครั้งที่มาคริปโทนีสและสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ